สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งงัวเป็นลัมปีสกินนะครับ คอกของผมนี่ก็เป็นอยู่สี่ตัว จากงัวทั้งเบิดอยู่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง มาทางนี้บาดครับ ตัวนี้ตัวแม่ก็เป็นนะครับผม เป็น แต่ว่าตัวนี้ตัวแม่สิอาการบ่รุนแรง ก็คือว่าเฮาฉีดยาทัน ถ้าฉีดยาทันก็คือว่ามันก็สิบ่ลุกลามอีก ที่จริงก็สิเป็นมื้อเดียวกันครับ ก็สิมีตัวแม่นี่ ตัวแม่นางนั่นกับตัวขาวน้อย ตัวนี้ก็เป็นคือกัน แล้วตัวนี้อาการรุนแรงครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งใกล้ อู้ ดังเปื่อยครับ ตะกี้ไข่เบิดโตเด้ครับ ตัวนี้ไข่เบิดโต มีอาการไข้แล้วก็ซึมหงอยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็แมงวันตอม โอ้ เฮาก็พยายามไล่เอานะครับผม สำหรับยาที่ใช้รักษานะครับผม ยาที่ใช้รักษานี่ผมใช้อะม็อกซี่นะครับผม แล้วก็ฟูลิกาดนี่แหละครับผม หรือว่าฟูกาดนี่แหละ จากงัวทั้งเบิด ตัวนี้รักษาเป็น เริ่มเป็นมีอาการวันที่ 10 มีอาการวันที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 นี่แหละครับผม ต่อก็มาประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับผม แต่สัปดาห์แรกก็ซึมหนักแล้วครับผม หมอก็บ่ว่าง ไปติดต่อหมอใดก็บ่ว่าง ก็เพิ่นก็มาฉีดยาให้อยู่เทื่อหนึ่งสองเทื่อ แต่ว่าหลังๆ มางัวเป็นหลายแล้ว ทีนี้เพิ่นก็เลยว่าให้ดูแลเองเด้อเจ้าของว่าซั่น เจ้าของให้ดูแลเอง ทีนี้เฮาก็เฮ็ดจั่งใดล่ะ คือว่าเฮาก็ซื้อยามาฉีดเอาหั่นละ ก็ไปปรึกษาสัตวแพทย์เพิ่น สัตวแพทย์เพิ่นก็สิบอกว่างัวนี่ต้องฉีดยาแบบใด เพิ่นก็บอกอยู่ แต่ว่าคันเพิ่นสิมารักษาให้ เพิ่นก็มาได้แหน่ มาบ่ได้แหน่นะครับผม เพราะว่ามันก็ยาก ต่างคนต่างยาก ก็ซื้อยามาฉีดเอา ฉีดตามปริมาณก็สิมีวิธีการบอกอยู่นะครับ สำคัญคุณหมอเพิ่นก็บอกว่า งัวนี่อย่าให้มันลงปอด ถ้าลงปอดนี่อาการนี่คือหนัก มันสิงัดบ่ขึ้น โดยเฉพาะงัวน้อยจั่งซี้ ตัวนี้นี่หนัก หนักคือว่าเราต้องซอยป้อนนมนำ ถ้ากินบ่ได้ สิเจ็บปากนะครับผม ปากเปื่อยเบิดนี่ครับ อันนี้แมงวันก็หลาย เปื่อยเบิด นำปากนำหยัง แต่ว่าอันนี้ถือว่าสภาพดีขึ้นครับ ตะกี้แย่กว่านี้อยู่ แย่กว่านี้ถึงครับ นี่ครับ มันสิเริ่มขัวออกแล้ว แผลเนี่ยเริ่มขัว แต่งัวน้อยเพิ่นตัวนี้เพิ่นก็คุ้นนะครับ นะ เห็นบ่ เปื่อย เปื่อยเบิดเลยครับ แต่ว่าอันนี้ยังถือว่าแห้งนะครับ บางตัวนี่เปื่อยลอกออกเป็นแบบว่า เป็นแผ่นละ ตัวนี้ก็ถือว่าแห้งยุบลงนะครับผม ยาสมุนไพรก็ใส่แน่ครับ นี่ ใส่ใบยูคา ใส่ใบยูคา ใส่ใบสาบเสือ หรือว่าใบบันฮ้างเฮา ตะไคร้เนี่ย บางเทื่อก็สุมใส่ไฟ อูดนำตัวเพิ่นให้เพิ่นมีแฮงนะครับ ตัวนี้ จากซึมหลายๆ ก็คือว่าดีขึ้นจักหน่อยอยู่ ก็ต้องเบิ่งต่อไปครับ อันนี้ก็คือว่ามันยังอยู่ในเกณฑ์อันตรายอยู่ คุณหมอเพิ่นก็บอกว่ามันอาจสิกลับคืนไปเป็นอีก มีไข้มีหยังขึ้นมื้อใดก็ได้ แต่ว่าสำคัญอย่าให้มีไข้ เดี๋ยวเพิ่นสิค่อยๆ ฟื้นฟูตัวเองนะครับ เพิ่นว่า คุณหมอเพิ่นก็บอกว่าจั่งซั้น แล้วเฮาก็แนวบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นเนาะ เฮาก็ลองเบิ่ง เพิ่นนี่เห็นกล้องเด้เนี่ย นี่ตุ่มนี่กำลังสิแตกอยู่ขา ตุ่มบักใหญ่เลยครับ นี่เห็นบ่อยู่ขา กำลังสิแตก แต่ว่าบ่มีไข้ก็บ่ต้องตกใจ เฮาก็ฉีดยาไปนะครับ ยาตัวนี้ฉีดมาสามเข็ม ก็ฉีดอะม็อกซี่นะครับผม แล้วก็แต่ว่ายาลดไข้พวกฟูการ์ดหรือฟูริการ์ดนี่แหละ ฉีดได้ครับผม เช้าเย็นนะครับผม แต่ว่าฉีดได้แค่บ่หลายปานใด ก็คือบ่ควรจะติดต่อกัน 5 มื้อ 6 มื้อละ เพราะว่าเพิ่นว่ามันสิมีผลกับระบบทางเดินอาหารของมันนะครับผม อันนี้เฮาก็พยายามกางมุ้งรักษาเต็มที่นะครับผม แต่ว่าสิรอดบ่รอดเฮาก็มาเบิ่งกัน เพราะว่าอันนี้ก็บ่เคยเห็นคือกันโรคแบบนี้ สำหรับคอกอื่นก็ตายไปหลายครับ ตายไปสองตัวสามตัวแล้วก็มีนะครับผม แต่ว่าผมก็พยายามที่จะให้เอาให้เพิ่นได้แล้วครับ เฮาสู้มาจนป่านนี้แล้วนะครับผม งัวก็ยังบ่ถือว่าซึมมากนะครับผม ตัวนี้ตะกี้ถือว่าดีขึ้นอยู่ แต่ก่อนนี่ก็ โอ้ ตุสุติสิอยู่ ยังถือว่ากินนมอยู่บ้างครับ น่ะ ดังเปื่อยครับผมตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ โอ้ อาการหนักครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน จ้ะ ตัวนี้ก็ นี่ จ้องตัวนี้แหละครับผม หนักสุด ตัวอื่นก็ไคแน่แล้ว ตัวอื่นก็พยายามดีขึ้นมาแล้วครับ ยังแต่บักน้อยๆ นี่ละ เดี๋ยวสิพยายามอัปเดตคลิปให้เบิ่งอีกนะครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ